ค่ะวันนี้นะคะจังจุ๋มจังก็ วันนี้นะคะก็ จะ มา รีวิวของที่ เราซื้อมาแล้วก็เพื่อนให้มานะคะก็ ก่อนหน้านี้ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะที่บอกว่าจะลงคลิปทุกๆวันก็คือว่าวันเสาร์เนี่ยเราไม่ว่างเราไปถ่ายงานนะคะถ่ายงานรายการพ่อเรานะพ่อเราก็ทำเราก็ทำรายการคนเลี้ยงนกนะคะแล้วก็ วันอาทิตย์ก็ไป สยามนะไปในกรุงไปในเมืองนะคะแล้วก็ เออ <coughs> วันจันทร์ก็วันนี้แหละค่ะวันศุกร์ที่แล้วก็น่าจะไม่ได้อัดเพราะเราก็ลงคลิปชดเชยไปแล้วนะคะตอนแรกวันเสาร์ก็น่าจะอัดแต่ว่าไม่ได้อัดและเห็นสภาพไหมคะ เพิ่งว่ายกลับมาจากว่ายน้ำนะแต่ตอนนี้ก็มืดแล้วก็กลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะก็วันนี้จะมารีวิวกันนะอันนี้เราซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานอยากแกะมาก และเดี๋ยวเราเราสัญญานะคะว่าพรุ่งนี้นะคะเราจะอัดคลิปอย่างแน่นอนนะคะ นะคะพรุ่งนี้จะอัดคลิปมั้งนะ จะอัดแน่นอนนะคะ ก็เอามาดูกันนะคะก็มีสองอย่างมาดูอย่างที่เราอยากกินก่อนนะโอเคอันแรกนะคะก็จะเป็น ฮาราบิชอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นลูกอมแบบเนี้ยค่ะ ก็เหมือนเคยกินแล้วนะ เออมันต้องกางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กลับด้าน นะคะ เราจะไปว่ายน้ำทุกๆวันนะ เดี๋ยวคืนวันพุธแต่เราไปทุกวัน อ้วกมันละลายอ่ะ มันหลอมเหลวอ่ะ โอเคจะกินเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนๆมันก็แจกลูกอมนะคะ กินอะไรไปเนี่ย อร่อยค่ะ ต่อไปก็ จะเป็น ของที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ คือเมื่อวานนะ ไปเที่ยวคือเมื่อวานกะจะไปเซ็นทรัลชิดลม แล้วทีนี้ มันก็ไกลมาก จะเล่าเรื่องนะ ออกจากบ้านไปใช่ไหมคะ ไปนั่ง บี ทู เอส แล้วก็ต้องไปสยามก่อน แล้วพอจะไปชิดลม พี่เราก็ จะซ่อม iPad ที่สยาม และอาทิตย์หน้านะคะเราก็จะไปอีกนะ อาทิตย์ที่จะถึงนะ อาทิตย์ที่จะถึงนี้เราก็จะไปอีกนะคะ เราจะไปเซ็นทรัลชิดลมนะ อืม เราอยากไปบิวอาแบร์มาก อืม ก็นี่ขับเรานะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะ คือแบบ คือเมื่อวานอะกะจะไปสองที่นะ กะจะไปจุดมุ่งหมายคือไปเซ็นทรัลชิดลม แต่คราวนี้ ก็ไม่ได้ไป ก็เลยอาจจะไปอาทิตย์หน้า งั้นเรามารีวิวกันต่อ อยากแกะมากเนี่ย เป็นรถตุ๊กๆนี่คือหน้ารถ นี่คือหลังรถ เราเลือกสีฟ้าเฮ้ยมีหลายแบบมาก ก็มีประมาณ ก็ไม่เยอะหรอกสักห้าสี่สี่ห้าแบบ สามสี่แบบนะคะ ก็นะมันอาจจะเยอะนิดนึงนะ โอเค มันอยู่บนห้องนอนนะคะ เป็นอันเล็กๆแบบนี้ ยี่สิบบาท แพงนะ ก็ไม่รู้ว่าแพงไหม แต่เราว่าแพงไหม บางคนเขาอาจจะมองว่าสมราคา บางคนเขาอาจจะมองว่า แพงไป บางคนก็จะบอกว่าถูกจัง เป็นสีทองนะคะ โอเคจะมาแกะกันเลยค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าอมลูกอมอยู่ เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันเหนียว เป็นสติกเกอร์ อันนี้ไปซื้อที่ ไอโตเกียวอะไรก็ไม่รู้ว่าแถวสยามอะค่ะ อืม แล้วเราก็ไปแพทลินัมด้วยนะ เราไปแพทลินัมไป มันไม่ใช่แพทตินัมนะ มันเป็นแพทลินัม เราไปอ่านมาแล้วนะคะ หน้า หน้าห้างนะ มันเขียนว่าแพทลินัม นี่เพิ่งเคยจับว่าตื่นเต้น ของดี นะคะ ก็ไป ไปอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาหรอก เพราะว่าของที่นั่นมันแพง มันเป็นในเมืองไง แต่ในเมืองเจริญกว่าที่นี่เยอะมากๆ แต่ในเมืองเจริญกว่าแถวกรุงเทพเยอะมากๆ มีทั้งรถไฟฟ้า บี ที เอส และตามตึกนะ ก็จะมี ป้ายนู่นป้ายนี่ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เป็นวิดีโอเป็นจอใหญ่ๆนะ แล้วก็จะไปอยู่ในตึกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วถ้า ถ้าเราจะไปอีกแล้วก็อาจจะถ่ายภาพกลับมาให้ดูนะคะ โอเคนะ เรามารีวิวกัน เออ อันนี้เป็นผ้า ผ้าห่มของพี่นะคะ เอาพ่อเรามาแล้ว ไม่เป็นไร ข้างบนเป็นเหมือนกับ กากเพชรสีฟ้ามันเหมือนกับกาแล็กซี่สีฟ้า กากเพชรวิ่งวับวิ่งวับนะ ตรงนี้เขียนว่าแท็กซี่ มันก็เหมือนเป็นบริการนั่นแหละ แต่มันเป็นรถ แต่มันเป็นรถตุ๊กๆนะ มันเป็นรถตุ๊กๆ มันไม่ใช่แท็กซี่นะ อย่าเข้าใจผิดนะว่ามันเป็นแท็กซี่อะ แล้วก็ขอย้ายที่ตั้งกล้องนะคะ โอเค มุมนี้ดีกว่าไหม แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ แพ็กเกจ โอเค เรามาดูนี้กันก่อน ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ทองแท้ มันไม่ใช่ทองนะคะ มันเป็นแค่ เคลือบสีนะ สีมันแบบทองทองนิดนึง แล้วตัวห้อยก็เป็นสีทอง เราชอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะคะ เราจะซื้อมาให้เพื่อนด้วย สามล้อ รถตุกตุก รถตุกตุกนะคะ รถตุกตุก แล้วมันก็จะมีฟ้านิดนึง แล้วก็ เหมือนจริงมากๆ มีที่นั่งอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนลูกอมก็กินหมดไปแล้ว อืม นะคะ ก็มีแค่นี้แหละที่เราจะมารีวิวนะคะ และบางทีนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เอาของใหม่มารีวิว นะคะ เราอาจจะไม่ได้เอาของใหม่มารีวิว เออเดี๋ยวจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้อะเราอาจจะไม่ได้เอาของใหม่มารีวิว อาจจะเป็นของเก่าที่เราเคยซื้อมาแล้ว แต่ว่าเราก็อยากเอามารีวิวอีกนะคะ แล้วก็ เราต้องขออนุญาตเอามานะคะ แต่มันจะเขลอนิดนึงนะ อืม พอเล่นอะไรก็ไม่เคยรักษาหรอก <laughs> เป็นผู้หญิงหัดคอไง อืม แล้วเดี๋ยวก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้อง คอยติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรจะสนุกขนาดไหนนะคะ นะคะแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะอ่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนินก่อนใครนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบใจชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆของคุณได้รู้จักกับนินก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย